สวัสดีค่ะ ตอนนี้นุกอยู่ที่ The Walk ราชพฤกษ์นะคะ ด้านหลังนุกเป็นนะคะ เป็นร้านที่ชื่อว่า KAGONOYA นะคะ นุกเห็นอยู่ในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่นะคะ เอามาลงเอาไว้ แล้วพอดีว่าช่วงนี้นะคะ กลับมาหาแม่ที่บ้านปิ่นเกล้าค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้แบบแวะมาหาอะไรทานนะคะ แถวแถวเส้นราชพฤกษ์นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะว่าในร้านนะคะจะมีอะไรน่าทานบ้างนะคะ แล้วก็โดยรวมนะคะ <laughs> นุกจะปลื้มกับร้านนี้ไหม เออ ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน วันนี้ค่อนข้างเขินกล้องหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเอา GoPro มาถ่ายแหละนะคะ เป็นครั้งแรกกับการใช้ GoPro นะคะ ถ่ายคลิป เดี๋ยวค่อยมาตามดูกันนะว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะคะผม บ๊ายบาย นี่พอเราเข้ามาที่ร้านนะคะ เราจะเห็นไอ้กระดาษรองนี่เว้ย แต่มันมีแบบมันมี story อ่ะ เออ ปกติร้านอื่นจะเป็นกระดาษรองธรรมดานะคะ หรือว่าก็อาจจะมีแบบว่า เออเป็นมาสคอตบ้าง หรือแบบแนะนำเมนูอาหารนะคะ แต่ที่นี่จะเป็นแนะนำวิธีการกินชา BoguShabu ของเขานะคะ อืม มันดูมี story เนาะ อืม น่าสนใจครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เมนูกันนะคะ อันนี้เป็น all can you all you can eat นะคะ ก็คือบุฟเฟ่ที่เราสามารถทานได้ทุกอย่างนะคะ ตาม เอ่อ โปรที่เลือก วิธีการกิน สไตล์ต้นตำรับแท้จากโอซาก้า วันนี้เราจะได้กินชาบูจากโอซาก้าไว้แก ครั้งแรกในชีวิต ตอนแรกอะนุกกะว่าจะเลือกเป็นตัวสี่เก้าเก้าไง เพราะว่า เอ่อ จะเป็นเน้นที่แบบพวกของทอดนะคะ ไม่ได้อยากทานเนื้ออะไรขนาดนั้นเว้ย แต่ว่าความพีคของมันคือ ถ้าเราจะทานของทอดได้นะคะ เอาให้ดู เนี่ย อันนี้คือไฮไลท์ที่เราจะมาทานนะคะ พวกของทอดทั้งหลายนะคะ เขาเรียกว่าคุชิอาเกะนะคะ แล้วก็เทมปุระ จริงๆต้องบอกว่าคุชิอาเกะเนี่ย ถ้าเราไปโอซาก้าเนี่ย เราจะเห็นร้านขายคุชิอาเกะเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าของ ของทอดจิ้มอะ จิ้มซอสอะ คือจริงๆเขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่หนูก็เรียกว่าของทอดจิ้มซอสเว้ย เออ น้ำซุป เราสามารถเลือกทานได้สองน้ำซุปนะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่า เอ่อ โชยุ คอมบุนะคะ ซุปกระดูกหมูนะคะ แล้วก็เป็นซุกิยากิเนาะ นุกเลือกเป็นกระดูกหมูกับซุกิยากิไป หลักๆแล้วเราจะเอากระดูกหมูมาใส่กับเส้นราเมงนะ เพราะว่าเราสั่งเส้นราเมงไปด้วย แล้วก็จะทำเป็นเหมือนแบบว่าราเมงกินได้ด้วยนะคะผม ยังร่างกายมันยังไม่ move on ไปจากราเมง นี่ค่ะ เมนูก็จะเป็นประมาณนี้ มีซูชิด้วยแต่คือซูชินุกก็ไม่ได้สั่งอะไรไปเยอะอะค่ะ เพราะว่าไปสั่งเป็นเมนูพิเศษของเขาอะค่ะ ช่วงนี้คือทางร้านเขาจะมีเมนูพิเศษเพิ่มมานะคะ ปกติจะมีเป็นไข่ตุ๋นปูอัดนะคะ แต่ว่าเอ่อช่วงนี้จะเป็นไข่ตุ๋นฟัวกรานะคะ แล้วก็เป็นไข่ตุ๋นทรัฟเฟิล แต่ว่าไอ้สามรายการเนี้ยเขายกเลิกการขายไปแล้วเว้ย โคตรน่าเสียดายเลยนะคะ เราก็อ่าไปสั่งเป็นปูคิงแครบนะคะ มาทาน อ่ะ โอเค คร่าวๆก็มีทางตามนี้ละมั้ง มีอะไรอีก อ๋อ ของทอดอันนี้ก็นุกก็สั่งไปค่ะ คาราเกะเขา cancel ไปนะคะ นอกนั้นก็คือสั่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกไอติมด้วยนะคะ แต่ว่าน้ำเนี่ยรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้ว แต่คือจะไม่รวมกับน้ำเปล่านะ คือถ้าจะทานน้ำเปล่าก็คือจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะสำหรับน้ำเปล่า ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะผมถ้าอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เราจะพามาดูความน่าอร่อยของอาหารที่เราได้รับในมื้อนี้อีกรอบนึงนะครับผม เจอกันครับโอ้ยโธของทอดมาเสิร์ฟแล้ว นี่ไง แล้วก็มีตัวน้ำจิ้มมาด้วย คือมันดูน่าจะเป็นทีเด็ดมากเลยนะ อันนี้เป็นชีสนะคะ เป็นชีสทอด เดี๋ยวเราลองกัดให้ดูนะ เดี๋ยวเราขอจิ้มก่อนคำหนึ่ง จึ๊บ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  อุ๊ย เราลืมถ่ายรูป เก็บเอาไว้ ไม่เป็นไร กัดก่อนคำหนึ่ง อืม คุณดูความเยิ้มของชีสดิ อันนี้คือชีสทอดนะคะ อืม คือดี น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของทอดเขาดีมากค่ะ โอ้ไม่ ไม่ไหวแล้ว กินก่อน อิ่มแป้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หน้าร้าน KAGONOYA นะคะ เพราะว่าเพิ่งทานอาหารเสร็จนะคะ ความประทับใจเหรอ อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับมื้อนี้นะ ประทับใจแบบนี่เลยนะคะ แบบว่าสูงมากๆ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันคุ้มค่ากับราคานะคะ เอ่อ มีของทอดนะคะ ของทานเล่นเยอะมากๆเลย น้ำซุปก็มีให้เลือกแบบหลากหลายแบบนะคะ ที่ถูกใจก็จะเป็นซุปกระดูกหมูอะค่ะ ที่แบบว่าเออเราสามารถเอาราเมงนะคะ มาเส้นราเมงอะมาใส่นะคะ จนเราสามารถทำเป็นราเมงซุปกระดูกหมูเองได้อะ เหมือนได้กินราเมงซุปกระดูกหมู ได้กินแบบเป็นพวกเนื้อชาบูนะคะ แล้วก็ได้กินเป็นของทอดค่ะ แล้วของทอดเขาเยอะด้วยนะคะ นอกจาก เอ่อ พวกเทมปุระนะคะ ยังมีของทอดแบบสไตล์โอซโอซาก้าด้วยนะคะ สำหรับใครที่คิดถึงของทอดนะคะ ที่จิ้มซอสนะคะ แบบฉบับโอซาก้านะคะ ก็มาที่นี่เลยครับผม KAGONOYA นะคะ มีครบเลยค่ะ ชาบูทอด ราเมงนะคะ จบในที่เดียวนะคะ ก็โดนโปรโมชั่น หกเก้าเก้า ไปถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ะสำหรับมื้อนี้ ยังไงมีโอกาสจะแวะมาทานอีกนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ลองมาตามรอยนุกได้นุกกับ KAGONOYA นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดถูกใจนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าของนุกนะคะ บ๊ายบาย